คันนี้ป้ายแดงขายกันอยู่1.5 ล้านนะครับผมคันนี้เป็นเจ้าผ่อนเดือนละ 8,000 ก็ผ่อนได้สำหรับเจ้าคันนี้นะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับ Perfectcar Channel วีระนะครับวันนี้พามาพบกับรถเข้าใหม่ครับรถสไตล์ผู้บริหารขนาดแท้มีความเงียบมีความประหยัดและมีความแรงมากๆนะครับผมคันนี้ป้ายแดงขายกันอยู่1.5 ล้านนะครับผมคันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry เกรดรุ่น 2.5 HV นะครับเป็นปี 2016 เป็นสีขาวมุกแท้ๆนะคุณผู้ชมนะผ่อนเดือนละ 8,000 ก็ผ่อนได้สำหรับเจ้าคันนี้นะส่วนใครอยากผ่อนแบบ flat rate ตลอดอายุสัญญาโดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับผ่อนเดือนละ 1,500 บาทและไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการก็ต้องบอกเลยว่า no กับไม่มีนะคุณผู้ชมนะใครอยากดูรถนะครับลาซาน87ในเบอร์โทรด้านล่างขอโลกันได้ add ไลน์กันมาได้นะครับแต่ก่อนจะขอก่อนจะ add อย่าลืมกด subscribe และมาดูรถของเรากันก่อนนะคุณผู้ชมนะคันนี้ป้ายแดงฟรีดาวน์ยังไงก็ผ่อนไม่ต่ำกว่า 20,000 นะครับวันนี้ผมให้ผ่อน 1,500 บาทต่างจังหวัดร้อยเดียวโทรมา add ไลน์มาได้คุณผู้ชมนะมาดูกันดีกว่าครับคันนี้ก็ด้านหน้าสีเดิมสีเดิมขาวมุกนะครับไม่มีกลับสีมานะครับโลโก้สีฟ้าอย่างนี้ของโตโยต้าแน่นอนครับบ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกด้านล่างมีให้เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดก็มีให้นะครับสีขาวมุกสวยๆเนียนๆเดิมๆช่องไฟเท่ากันหมดนะครับช่องไฟด้านข้างก็เท่ากันนะคุณผู้ชมนะยางใหม่ๆเลยใหม่ๆเลยยางดูอย่างนี้แล้วไม่ต่ำกว่าปี 2020 แน่นอนนะคุณผู้ชมนะสวยๆกันเลยครับแต่เป็นช่างทางด้านซ้ายของตัวรถครับตำหนิไม่มีรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับในก่อนที่คุณผู้ชมจะรับรถเนี่ยเดี๋ยวผมไประบุช่วงท้ายคลิปให้นะครับว่าเราทำอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะ ขอแง้มดูหน่อยขอแง้มขอแอบดูหน่อย clean นะ clean สไตล์แบบเรียบ luxury ดูแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยประมาณนี้ดูแบบตัดความเป็นสปอร์ตออกไปเลยครับแคมรี่ความเป็นสปอร์ตน้อยมากนะครับแต่มีความเรียบหรูที่มีเยอะกว่าหลายๆแบรนด์และออปชั่นมีครบนะเดี๋ยวไปดูภายในบอกเลยออปชั่นครบแน่นอนอันนี้ได้เป็นช่างด้านท้ายนะครับพร้อมเซ็นเซอร์4จุดสีขาวมุกมุกยังลอยยังเล่นกับไฟอยู่นะครับสีแลกเกอร์เนื้อบอดี้ดีมากๆนะครับ ใช้เลยครับในขณะที่ยาริสตัวท็อป 680,000 นะครับวันนี้เอามาขาย 677 ยังไม่รวมโปรนะจอง 4,000 ลดให้ 40,000 ด้วยนะอ่ะหัวน็อตหน่อยครับหัวน็อตไฟท้าย ซิลิโคนด้านท้ายครับ สวยๆครับเดิมๆครับเดิมกริปคันไหนมีโดนมามีตำหนิเราจะบอกมีตำหนิให้คุณผู้ชมทราบนะ อ่ะเดี๋ยวให้ฟ้องด้วยภาพกันหน่อยแล้วกันเช่นเคยครับดูบริเวณยาแนวด้านยางอะไหล่เนี่ยถ้าเกิดโดนอุบัติเหตุหนักมายังไงมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับซึ่งอันนี้มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ เชียร์เลยครับยาริสตัวท็อป 680,000 นะครับในขณะที่ Camry ตัวเกรดโทษครับตัวปี 16 เกรดรุ่น 2.5 HV ด้วยได้ไฮบริดไปด้วยอันนี้ผ่อนถูกกว่าด้วยนะคุณผู้ชมนะ อ่ะอันนี้ dimension ทางด้านขวาของตัวรถนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดใครอยู่เหนือยะลาพังงาภูเก็ตไปหมดนะนี่ดูภาพกันได้เลยเลาะไล่ตั้งแต่สันตั้งแต่เงาไฟตั้งแต่กระจกตั้งแต่ช่องไฟดูกันได้เลยนะครับก็เรียกว่าอยากจะใช้สื่อออนไลน์ลดการเสียเวลาของครอบครัวชาว Perfect Car ของเรากันนะ อันนี้ภายในครับขออนุญาตไล่ในแผงประตูข้างก่อนเลยครับดูการเก็บนะไม่เก็บงานนะการรักษารถการรักษาความสะอาด สีเบจเป็นอะไรที่คนใช้เนี่ยต้องค่อนข้างมีความรักษาพอสมควรนะครับผมซึ่งรักษามาดีมากๆเจ้าของเก่านะ อ่ะตัว เรียกว่าไฟฟ้าตัวไฟฟ้าของเบาะนะครับผมอันนี้ก็เดิมๆหมดเลยนะครับใช้งานได้ครบนะเบาะไม่โทรมไม่ยับตะเข็บไม่ปิได้ไม่ขาดถือว่าโอเคเลยแหละภายในผมให้ 99% เลยนะครับขออนุญาตไปตรงนู้นเลยตรง option นะ Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert มีมาให้นะคุณผู้ชมนะ พวงมาลัย Cruise Control มี Multifunction มี ขออนุญาตไปดูคอนโซลตรงกลางหน่อยครับ Wireless Charger ครับ Wireless Charger ครับน้อยครับรถน้อยน้อยคันที่จะมีมาให้นะในปีประมาณนี้อันนี้มีมาให้ดูดิ ราคาถูกกว่ายาริสแต่ออปชั่นขนาดนี้ตัวถังขนาดนี้ช่วงล่างขนาดนี้ อ่ะภายในลองมาดูกันได้นะครับหรือใครดูออนไลน์แล้วอยากให้ผมถ่ายรูปเพิ่ม add ไลน์มากันได้ส่วนอันนี้เลขไมล์ครับไมล์แท้ไม่กลับไม่กอไมล์ 220,000 กิโลเมตรนะครับผม ไมล์แท้ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอและรถมีการรับประกันมี service นะครับแล้วก็สามารถนำเลขแชสซีนะครับไปเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับผมด้านหน้ามัน MacPherson Strut อ่ะคือซูบารุก็ใช้มันเป็นช่วงล่างที่เป็นมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วส่วนด้านท้ายก็ double wishbone นะครับความนุ่มนวลยังไงก็ต้องบอกเลยว่ากินขาดมากกว่ารถพวก C segment เยอะมาก อ่ะอันนี้ก็ขออนุญาตดูบริเวณด้านหน้าห้องเครื่องกันหน่อยนะครับไล่ตั้งแต่ตรงนี้ออกลงไปเลยนะครับก็พวกน้ำมันเบรก ยังไม่ดำแล้วก็ไม่พร่องของเหลวทุกอย่างไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่า max นะครับ inverter generator คงสภาพเดิมๆใช้งานทำงานได้อีกนานนะครับมีหน้าที่แปลงกระแสตรงเป็นสลับสลับเป็นตรงใช้ในเรื่องของพลังงานกลกับพลังงานของไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะ อ่ะเครื่องครับดูตามบริเวณซีลตามประเก็นดูสายพานต่างๆนะครับผมสายพานยังเรียกว่ายังไม่เรียบยังไม่สึกไปเยอะนะแล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันหัวน็อตพวกนี้ไม่ได้แกะไม่ได้ไขพวก marker พวกนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงสวยๆงามๆของโตโยต้าเดิมๆแท้ๆเลยนะคุณผู้ชมนะช็อคอัพก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับช็อคไม่ตายนะครับน้ำมันยังทำงานได้ตามปกตินะครับทั้งหมดทั้งมวลที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยราคาหายไปจากป้ายแดงอย่างน้อย 50% แล้วนะครับผมเท่าตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมนะย้ำอีกทีหนึ่งครับ Camry ปี 2016 นะครับ 2.5 HV นะครับป้ายแดงขายกันอยู่ล้านตัวนี้ขายกันอยู่ประมาณล้านเกือบแตะล้าน6เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นมีเนมันอยู่ล้าน6นะครับวันนี้เรามาขายเพียงแค่ 677,000 บาท ใครซื้อสด no VAT no ค่าใช้จ่ายแฝงนะครับ ส่วนใครซื้อไฟแนนซ์จองมา 4,000 ครับ ผมลดให้อีก 40,000 บาท ใครอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลจองมา100ก่อนครับ เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นไปดูเครดิตเครดิตคุณไปได้ เงื่อนไขตรงตามที่แจ้งคุณโอนเงินมาก็ได้ครับ และเราไม่ได้ขายคุณสภาพนี้นะครับ มีการขัดเคลือบสีให้ก่อนนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ เปลี่ยนไส้กรองให้ รับประกันหลังการขายเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลอยู่จังหวัดไหนก็สามารถเข้าสู่บริการที่ใกล้ที่สุดได้นะครับ และแถมเพิ่มการรับประกันเครื่องยนต์มีเรียกว่า voucher เพิ่มเติมมาให้นะครับ รับประกันสูงสุดเลยเนี่ยอยู่ที่ 2 ปีหรือว่า 20,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นเคส by เคสเป็นคัน by คันแจ้งกันไว้ก่อนมีจำนวนจำกัดนะคุณผู้ชมนะ และก็ที่แน่นอนเลยครับ รับประกันเลยนะครับ รถไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้น้ำท่วมนะครับ ซึ่งทุกอย่างมีลายลักษณ์อักษรให้คุณผู้ชมหมดนะครับ ไม่ได้รับประกันกันแค่ปากเปล่านะครับ มีใบสคบจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์มือสองใช้แล้วนะครับ เราอยู่ในสมาคมนั้นด้วยนะครับ ส่วนใครอยากมาดูรถบางนาลาซาน 87 มาได้เลย หรือว่าคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะ อยากให้ทำคลิปแบบไหน อยากได้สไตล์ไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมปักหุ่นหมีใจดีคนเดิม ประจำการอยู่ที่นี่ตลอดนะ ใครเข้ามาชอบแนวนี้สไตล์นี้บอกมาหาปักหุ่นหมีได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ